ปวดหัวไมเกรนจนนอนไม่หลับสามารถทำอย่างไรได้บ้างคะ
คือมันก็เป็นเหมือนวงจรนะฮะปวดหัวเนี่ยมันก็คนที่ปวดหัวก็ส่วนใหญ่ก็นอนไม่หลับอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเราปวดอยู่ไงจะให้เราอาจจะหลับยากแต่ว่าจริงๆอ่ะไอ้โรคไมเกรนเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นโรคที่แบบว่ามันจะมีที่บอกว่าแพ้แสงแพ้เสียงใช่ไหมฮะถ้าออกกำลังหนักๆก็จะปวดมากขึ้นไงมันถึงเป็นโรคที่แบบว่าทำไมเวลาคนที่ปวดไมเกรนเนี่ยทำไมต้องนอนนิ่งๆในห้องที่แบบเงียบๆเปิดแอร์เย็นๆแล้วปิดไฟอย่างเงี้ยก็จะทำให้ปวดหัวเบาลงเร็วขึ้นใช่ไหมแต่ที่บอกว่าเป็นวงจรก็คือปวดหัวทำให้นอนไม่หลับแต่อีนอนไม่หลับเนี่ยเป็นส่งผลให้ยิ่งกลับมาปวดหัวอีกไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่แค่ปวดหัวกับนอนไม่หลับจะมีเรื่องเครียดด้วยเครียดก็ทำให้ปวดหัวเครียดก็ทำให้นอนไม่หลับอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมาแก้ที่ต้นเหตุ
ค่ะ
ว่า ว่ามีสาเหตุอะไรที่ทำให้นอนไม่หลับอ่ะอย่างเช่นกินกาแฟเยอะไปหรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าอย่างเช่นแค่ตัวยาไมเกรนเองบางตัวที่ผสมคาเฟอีนเยอะๆเนี่ยก็มีผลข้างเคียงเหมือนกินกาแฟเลยก็คืออาจจะทำให้นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับก็ทำให้ปวดหัวถ้าเรารู้ว่าตัวยาตัวไหนที่มีผลข้างเคียงเยอะก็ต้องเลี่ยงไปใช้ยาตัวอื่นใช่ไหมฮะหรือว่าถ้าไปพบแพทย์เนี่ยถ้านอนไม่หลับจริงๆแก้แล้ว
ค่ะ
งดนอนกลางวันใช่ไหมเพื่อให้ไปง่วงกลางคืนออกกำลังกายให้เหนื่อยๆก็อาจจะหลับดีขึ้นใช่ไหมงดกาแฟงดยาที่มีคาเฟอีนแล้วถ้ายังไม่หลับอีกไปพบแพทย์ส่วนใหญ่ก็อาจจะได้ยาที่เป็นแบบว่า
ค่ะ
ถ้าเริ่มเป็นก็อาจจะได้ยาแบบอาจจะเป็นยาคลายเครียดบางตัวก็อาจจะช่วยให้ง่วงนอนก็จะหลับดีขึ้นหรือถ้าเป็นเยอะมากๆบางคนก็อาจจะต้องพบ
ค่ะ
พบแพทย์ทางด้านจิตเวชอาจจะต้องรักษาเรื่องการนอนหลับโดยเฉพาะก็มีเหมือนกันนะเขาจะมีเขาจะเรียกว่า sleep lab ก็คือนอนแล้วก็ติดคลื่นสมองเลยวัดว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้นอนไม่หลับ
ค่ะ
นะถ้าคนที่มีปัญหาเยอะๆก็อาจจะต้องถึงขนาดนั้นเลยฮะ